น้องไม่ต้องไป
น้องอยู่ที่นี่แหละ
น้องอยู่ที่นี่แหละ
ไหน
น้องน้องมันอยู่ข้างบนครับผม
น้องครับผมเหรอ
รถมันครับแล้วก็ใส่รองเท้ามันครับ
แล้วน้องใส่รองเท้าสีอะไร
สีชมพู
น้องใส่รองเท้าสีชมพู
น้องตัวเล็กอ่ะ
น้องตัวเล็กเหรอคะ
ที่อยากเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อีเอ็มคุยกับใคร แม่ตีนะ แม่ตีนะบอกมาคุยกับใคร
คุยกับน้องน้อง
บอกน้องว่าน้องน้องฟังแม่น้องไม่ต้องไป บอกน้องก่อนเร็วบอกน้องก่อนเร็ว บอกว่าน้องไม่ต้องไป บอก
บอกว่าน้องไม่ต้องไป
น้องอยู่ที่นี่แหละ
น้องอยู่ที่นี่แหละ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะ
เอ็มคุยกับใคร ไม่เอานะไม่เอานะไม่เล่นแล้วนะ บอกว่าไม่ต้องมายุ่ง
เนี่ย
แม่ตีนะแม่ตีนะ
น้องใคร
ฟังแม่บอกน้องว่าเอ็มกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมานะน้องไม่ต้องมาน้องไม่ต้องตามกลับไป บอกเร็วกลับไปไม่ได้รถแม่ไม่รถแม่เต็มแล้ว
ไปไม่ได้รถแม่เต็มแล้ว พี่เองขึ้นกับพี่ออโต้กับแม่กับ น้องไม่ต้องขึ้นหรอก นะคะ กลับบ้านนะคะพี่มา
น้องไหนอะอิมเอ็ม ไม่มี แม่ตีอิมเอ็มดีกว่า
เย็นจังเลย
อยู่ที่นี่แหละ
น้องอยู่ที่นี่แหละ
อยู่ที่นี่แหละ
น้องอยู่ที่นี่แหละ